เออ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาวหมาเหงาที่จริงใจและมีลาบูบูใช้ในทุกครัวเรือนทุกท่านด้วยครับ <laughs> แล้ววันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว เย้ ใน Midnight Snack นะครับ เรื่องย่อเกมนี้ก็คือเรานะครับ เล่นเกมจนดึกดื่น แล้วก็เกิดหิวกลางดึกขึ้นนะครับ เลยมาหาอะไรทำกินก็คือทำแซนด์วิชกินนะครับ อย่างในรูปหน้าปกเกมนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไงเราไปสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเกมมันจะปั่นขนาดไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ตัวเราก็บอกว่าเริ่มหิวแล้วนะครับ หาอะไรกินดีกว่าไว้เผื่อมีอะไรน่ากินไม่ใช่แล้วตัวเราดูอะไรอยู่วะโคตรหลอนเลยแม่งแบบภาพแม่งโอ้โห แล้วแบบมืดมากตอนนี้ 01:37 น.นะครับ โอ้โหเดินไปไหนวะเนี่ย เชี่ยมืดเกิน โอ้ยขนกูจะลุกอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยว ทางนี้คืออะไร นี่ไปไหนอะ ทางนี้ไปไม่ได้อ๋อตู้เสื้อผ้าโอ้โหเหี้ยโคตรมืดเลยว่ะ ไปทางนี้แหละถูกแล้วเพื่อน แต่แม่งมืดจัดเลยว่ะ นี่อะไรวะเนี่ยเดินไม่ได้ประตูอ๋อประตูห้องเรา นี่อะไรเนี่ยห้องไหนเนี่ย ห้องใครก็ไม่รู้ครับมืดมากอ๋อห้องพ่อแม่เราไม่อยากจะปลุกเขาเดี๋ยวเขาตื่นมาด่าเราอีกเราเล่นเกมดึกอันนี้ห้องอะไรห้องพี่ชายไม่อยากจะไปปลุกรบกวนอีกเหมือนเดิม ลองเดินไปหาอะไรกินนะครับแสงไฟตรงนู้น นี่ห้องอะไรห้องน้ำ โอเคโอ้ขนลุกไปหมดแล้วกู โอ้ยบรรยากาศบ้านยังไงนี่คือปฏิทินรอไม่ไหวแล้วที่จะให้ถึงวันศุกร์เร็วๆอ่ะอยากหยุดอะไรเงี้ย น่าจะอยู่ในวัยเรียนอยู่นะครับ นี่อะไรเนี่ย ตัวปิ้งขนมปังเนี่ย ใช่ไหม ที่ทาขนมปังวะเนี่ยอ่ะทาไปตัวเราบอกว่าก็อยากจะหาอะไรเวฟอยู่หรอกแต่ว่ามันเสียงดังไป กลัวพ่อแม่ตื่น เสียงเคี้ยเลยวะ เฮ้อ อ๋อเยี่ยกูหลอนตู้เย็น เสียงอะไรอ่ะ turn off จะปิดทำหาอะไรล่ะ อ้าวนี่อะไรเนี่ยเขียนว่าถ้าเกิดว่าแยมทาขนมปังเราหมดยังมีเหลือเพิ่มเติมอยู่ในแพนตี้เอาขนมปังไปปิ้งไหมอ๋อ เราต้องกดค้างผมก็เฮ้ยเฮีย ทำไมม่านเปิดอ่ะ กูถามจริง อย่านะมึง กูถามจริง กูถามจริง เสียงอะไรวะ อย่านะ อุ้ย เฮ้ยก๊อกน้ำดังเอง ปิดยังไงล่ะ ก๊อกห้องน้ำเลยเหรอ ผมถามจริงๆพี่โอ้ยไม่ใช่ก๊อกทีวี โอ้ยปิดดิ โอ้ย อะไรวะ แค่จะทาขนมปัง อะไรนักหนาเนี่ยเอ้ย อย่านะทุกครั้งที่ทาขนมปังทำไมมันมีเสียงวะอย่านะ กูถามจริง โอ้ย โอ้ย รีบท้ายมันจบๆเลย ขอร้องแหละ เต็มสักทีเถอะ เต็มสักทีเถอะท่าน ยังไงอะเต็มยังอะโอ้ยขนกูลุกไปหมดแล้วอะเพื่อนๆ ขนผมหมาเห่าเหรอ เห่าอะไรวะแล้วยังไงต่อทาเสร็จแล้วนี่ใครทำอะไรอีกปะเนี่ย เอ๊ะประตูเปิดเหรอ เฮ้ย เออ ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วเพื่อน ผมจะตายแล้ว ผมว่าต้องเดินไปแล้วแหละที่มืดๆอ่ะเพื่อนๆขอโทษนะแต่เตรียมตัวเลยผมว่าแม่งเอาแน่เอามา มึงมามึงมา มึงมา มึงมามึงมามึงมา โอ้ย ไหนนี่ห้องเราดิมึงมา มาเลย กูไม่กลัว กูไม่กลัว โอ้กลับห้องมาก็ไม่มีอะไร อะไรวะเนี่ย เฮ้ยห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำเข้าไม่ได้ โอ้ย อ๋อแปลแยมนี่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อแพนตี้คือห้องเมื่อกี้ ยิน โอ้ยโอ้กูเดินไปไหนสักไกลเลยวะเนี่ย โอ้ เอาไอ้ทาแยะสตรอเบอรี่มึง กินเนยถั่วอย่างเดียวไม่พอวะ เวรกรรมกู โอ้ โอ้ยมีเสียงอะไรดังอยู่วะเนี่ย แล้วทุกครั้งที่ทามันอะไรวะเนี่ยโอ้ยรีบๆทาเลย ฮะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพื่อนๆไม่มีอะไรจะเสียแล้วกับมึงแล้ว โอ้ยเสียงตึกตักตึกตักตึกตักข้างหูเต็มไปหมด โอ้ยกูไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเสร็จแล้ว เสร็จยังเนี่ยเสร็จได้แล้วเสร็จได้แล้ว เสร็จ เย็บ กลับห้องนั่นแหละ เตรียมตัวแล้วนะเพื่อนๆผมว่ามันเอาแน่ว่ะ มา อย่านะมึง อย่านะ กูรู้กูเห็น มึงจะทำอะไรอ่ะ กลับห้อง กลับห้องกลับห้องให้ไว กลับห้องให้ไว ตัวอะไรวะตัวโคตรสูงเลย Midnight Snack ขนมกลางดึกขอบคุณที่เล่นเฮียตัวอะไรไม่รู้ครับมาแดกเราเหมือนแบบเป็นปีศาจที่คอยดูเด็กๆที่ชอบกินขนมตอนดึกๆนะครับใครที่เล่นเกมแล้วไม่ยอมหลับยอมนอนและดึกๆก็บ่นหิวอีกออกไปหาอะไรกินอีกก็จะเจอกับปีศาจตัวนี้นะครับระวังไว้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ Midnight Snack นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ